Oh my gosh แบ่งปันความสุขนะคะ
Chaya พาเพื่อนๆมาชมแอปเปิลมาเก็บแอปเปิลบ้านสวนคุณยายนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันเนาะอยู่ติดกับบ้านของคุณลุงทิมค่ะ Chaya เคยทำคลิปดอกแอปเปิลทำคลิปต้นแอปเปิล แต่รู้สึกว่าจะยังไม่เคยทำคลิปแอปเปิลแบบนี้ พาเพื่อนๆชมลูกแอปเปิลแบบนี้เนาะช่วงกลางเดือนสิงหาค่ะแอปเปิลก็จะประมาณนี้
อันนี้พันธุ์สีขาว
ถ้ากันยาก็จะเริ่มร่วงหล่น แต่ช่วงนี้ก็หล่นไปเยอะนะคะ
cherry apple น่ารักมาก
เพราะฟ้าฝนปีนี้ฝนดีจริง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Chaya มาดามเปิ้ลเวิร์นค่ะ นานเลยนะคะที่ไม่ได้เจอกันนะ วันนี้ Chaya พาชมแอปเปิลนะคะมามาที่บ้านสวนคุณยายค่ะ เพื่อนบ้านกันเนาะแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาทางนี้กันเลยค่ะ
ต้องขอบคุณคุณลุงทิมค่ะ วันนี้เป็นตากล้องมือสมัครเล่นให้ภาพจะสายไปสายมามั่งนะคะเพื่อนๆ แต่ก็พอได้อยู่เนาะ
ตรงนี้คือแบบว่าเขาหนักมากๆนะคะ พายุฟ้าฝนเนาะกิ่งหักเลยค่ะ
อย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะฤดูร้อนปีนี้คือฝนดีจริงๆนะคะ พายุฟ้าฝนเยอะจริงๆ ต้นไม้กิ่งไม้ร่วงหัก ดูแอปเปิลเขาหนักลูกเขาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เจอพายุก็หักลงมาแบบนี้เลยค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ จะเป็นลูกขาวๆนะคะ เป็นเหมือนกับแอปเปิลเชอร์รี่ค่ะ ดูค่ะ ร่วงหล่น
ไม่มีมือจะถืออยู่แล้วนะคะ เจอทุกปีก็ตื่นเต้นทุกปีค่ะ แบบว่ายืนงงใต้ต้นแอปเปิลจริงๆเลย
Okay, you good?
ตอนนี้เขาร่วง ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ
ตัวนี้จะเป็น
ลูกขาวๆ Chaya จะเรียกว่าเชอร์รี่แอปเปิล
ไม่รู้จะอธิบายให้เพื่อนๆฟังยังไงนะคะ คือแบบว่า เอ่อ ถ้าเปรียบเทียบก็คงจะเหมือนกับมะม่วงบ้านเราเนาะ มะม่วงก็หน้ามะม่วงบ้านเราก็จะแบบเต็มต้นอย่างนี้นะคะ แต่ที่นี่ก็คือจะเป็นแอปเปิลอย่างนี้นะคะ คือแบบว่าเขาจะดกแล้วก็จะเยอะมากๆนะคะ โดยที่แบบธรรมชาติเนาะ คือไม่ได้พ่นสารเคมีไม่ได้พ่นอะไรเลยนะคะ ในในฤดูนี้เนาะของทุกปี Chaya ก็จะฝากท้องไว้ที่นี่ค่ะ ที่บ้านสวนคุณยาย อันนี้นะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ว้าว Come this side. Oh my goodness. Come too close to closer, closer. Wow. Yeah. Look this. Oh my gosh. แบ่งปันความสุขนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างเนาะเกี่ยวกับแอปเปิล ฝากคอมเมนต์ทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ส่วน Chaya ก็อย่างที่เห็นค่ะ คือแบบคลั่งไคล้มากๆนะคะ เห็นทุกปี ก็ยังแบบตื่นเต้นทุกปีค่ะ <laughs> เป็นอะไรที่ชอบจริงๆค่ะ เก็บความทรงจำ เก็บสิ่งสวยงามมาแบ่งปันกันชมค่ะ แบบยืนงงใต้ต้นแอปเปิลจริงๆค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ บาย